สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher กันนะคะสำหรับวิชาที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เรื่องคมนาคมค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามาลับสมองกันก่อนนะคะเด็กๆ ในข้อที่1นะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า รถยนต์เป็นการคมนาคมทางอะไรคะ และในข้อที่2นะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า เครื่องบินเป็นคมนาคมทางอะไรคะเด็กๆคนไหนทราบคำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันท้ายคลิปโอเคนะคะสำหรับหนังสือที่ใช้เรียนในคาบเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 เลยค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ รอบรู้การเดินทาง การคมนาคมนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการคมนาคมหมายถึงอะไรถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การคมนาคม หมายถึง การสื่อสาร การติดต่อถึงกันและกัน โดยการขนส่ง หรือการส่งข่าวด้วยยานพาหนะ หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆนั่นเองค่ะ การคมนาคมแบ่งออกเป็น3ทาง คือ 1. การคมนาคมทางบก เป็นการขนส่งทางบก ทั้งส่งสินค้า ส่งข่าวสารต่างๆ ลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ และยังเป็นการเดินทางของมนุษย์ และยานพาหนะที่ใช้ก็มีมากมายหลากหลายเลยนะคะ ได้แก่ จักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ รถไฟ รถไฟฟ้า รถยนต์ และรถจักรยานนั่นเองค่ะ 2. การคมนาคมทางน้ำ เป็นวิธีการขนส่งเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้า รวมถึงการขนส่งทางทะเล และการเดินทางของมนุษย์ด้วยนะคะ ซึ่งยานพาหนะที่ได้ใช้ก็ได้แก่เรือชนิดต่างๆ เช่น เรือหางยาว เรือใบ เรือข้ามฟาก เรือสำเภา เรือบรรทุกสินค้า และเรือดำน้ำนะคะเด็กๆ 3. การคมนาคมทางอากาศ เป็นการลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งได้แก่ เครื่องบิน และยังมียานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ในอากาศได้อีกหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอลลูน และจรวดนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเดินทางแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะทางบก ทางน้ำ ทางอากาศให้ปลอดภัย ต้องมีข้อควรระวัง 1. ปฏิบัติตามกฎของยานพาหนะที่ใช้อย่างเคร่งครัด ไม่เล่นกันขณะนั่งยานพาหนะค่ะ 2. ตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ก่อนเดินทางทุกครั้ง ต้องตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยนะคะ 3. ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง ถ้ามีพายุ ลมแรง ฝนตกหนัก ไม่แนะนำให้ออกเดินทางนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้และรู้จักการคมนาคมไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ 17 และหน้าที่ 18 เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ 17 นะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ทับภาพยานพาหนะที่เด็กๆรู้จักหรือเคยใช้งานนะคะ อีกรอบนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ทับภาพยานพาหนะที่เด็กๆรู้จักหรือเคยใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 18 นะคะ ให้เด็กๆใช้สีเทียน ลากเส้น พารถบรรทุก และเรือสินค้า ไปส่งสินค้า ตามทิศทางลูกศรที่กำหนด เริ่มจาก 1 ถึง 9 แล้วคัดคำศัพท์ค่ะ อีกรอบนะคะ ให้เด็กๆใช้สีเทียน ลากเส้น พารถบรรทุก และเรือสินค้า ไปส่งสินค้า ตามทิศทางลูกศรที่กำหนด เริ่มจาก 1 ถึง 9 แล้วคัดคำศัพท์ค่ะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาเฉลยลับสมองกันนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า รถยนต์เป็นคมนาคมทางอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ เป็นคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่า เครื่องบินเป็นคมนาคมทางอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ เป็นคมนาคมทางอากาศนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับในคาบเรียนนี้ teacher ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า บ๊ายบายค่ะ